สวัสดีครับนักเรียนทุกคน เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในการเรียนออนไลน์ ภาคเรียนที่สอง กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ วิชาดนตรี ชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยครูแม็ก นายเจษฎากร อลามแก้ววงศ์ ในวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนกันในเรื่อง การขับร้องเพลงประกอบดนตรีนะครับ สองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เราเรียนกันในเรื่อง การขับร้องเพลงไทย และการขับร้องเพลงไทยสากลไปแล้วนะครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง การร้องเพลงแบบด้นสดนะครับ เราไปดูกันเลยครับ การร้องเพลงแบบด้นสด การขับร้องแบบด้นสดนะครับ เป็นวิธีการขับร้องแบบหนึ่ง ซึ่งต้องอาศัยปฏิภาณไหวพริบในการขับร้อง เนื่องจากผู้ขับร้องต้องคิดเนื้อเพลงในเวลาสั้นๆ การด้นสดนะครับ ส่วนมากใช้เนื้อร้องแบบคำกลอนอย่างง่ายๆ มีการสัมผัสระหว่างวรรค สัมผัสระหว่างบาท และการซ้ำวรรคสุดท้าย เพื่อให้ผู้ร้องคนต่อไปได้มีเวลาคิดเนื้อร้องท่อนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการร้องเพลงแบบด้นสดกันเลยนะครับ
วันนี้เอาเรื่องเกี่ยวกับหมาหมาดีกว่า
เออลองมึงไปพูดไง
ผมก็เอาเรื่องเกี่ยวกับหมามีทั้งน่ารักมีทั้งดุร้ายมีหลายแบบ
เรื่องลมมาหมา อ๋อ หมาหมาจริงๆนะไม่ใช่มึงทำทำไมทำอะไรมาหมาอย่างนี้ไม่ไม่ไม่ใช่
ใช่มาจริงเลย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ พิษบูกัดเมียเอ้ยวันนี้จะถอยเรื่องน้องหมา ที่ผู้เมตตาต่างรักใคร เป็นสัตว์เลี้ยงก็ที่สัตว์ซื่อมีสนมีดื้อตามก็วิสัย
เออ ภาษาหมา
ผูกพันอยู่กับผู้คนมาทุกชั้นชนทุกก็สมัย แต่ว่าหมาเรื่องนี้คงไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่
อ้าว
จึงเกิดเป็นเรื่องราวที่นำมาเล่าเสียจนได้
อืม
เป็นเรื่องหมาพิษบูลที่มีสรรพคุณด้านดุร้าย
อืม
มีข่าวอยู่หลายหน ว่ากัดผู้คนจนถึงตาย
ชายหนุ่มผู้การุณมันนี่ก็เลี้ยงพิบูลเอาไว้ ฟูมฟักรักเป็นอย่างดีคลุกคลีอย่างรักใคร แต่มาวันหนึ่งถึงคราวเศร้า พี่บูลของเขากัดเมียเขาตายตายเลย
อ้าวตายเลย
ตายกัดตายเออมันเวลามันเอามันเอาจริงไงไอ้ไอ้ไอ้หมาเนี่ยนะ
กัดเมียตายเลย ดูนะดูนะ ใช่ใช่ใช่ กัดไม่ปล่อย
เออเรียกว่าเป็นข่าวแบบคลึกโครมนักข่าวถาโถมเข้ามาถามไทย
กลุ่มผู้รักสัตว์แล้วก็วิ่งแจนรีบส่งตัวแทนมายังว่องไวเพราะ
เออ
กลัวใจเจ้าของว่าจะแค้นเจ้าหมาจนฆ่ามันตายจึงเสนอซื้อหมาต่อให้ราคาเหมาะพอแก่การขาย
จ้า
แต่ชายหนุ่มตอบทันที ว่าหมาตัวนี้ผมไม่ขาย
อ่าไม่ยอมขาย
ตัวแทนก็ยังดึงดื้อเพื่อมาขอซื้อให้มันให้ได้
เออจะจะขอซื้อได้
ถึงขั้นเพิ่มราคาที่สูงขึ้นมาอย่างมากมาย
แต่ว่าชายหนุ่มก็ไม่ใหญ่ดีให้ราคาสูงกว่านี้ผมก็ไม่ขาย
เออ
ตัวแทนชักเริ่มฉุนหมามันฆ่าเมียคุณและคุณจำได้ไหม แบบนี้มันก็ชัดเจนว่าหมาคุณเป็นตัวอันตราย
แต่คุณ ทำไมดึงดัน
อืม
ยังจะเลี้ยงมันอยู่ทำไม
ทำไม
เออทำไมแล้วว่าทำไมชายหนุ่มรีบจ้องหน้าแบบแววตาเป็นประกายผมเลี้ยงไว้เพื่อสานฝันเพราะว่าที่บ้านยังเหลือแม่ยายเอชา
เอชา
เอชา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 หน่อยแม่
เป็นไงกันบ้างครับนักเรียนกับการเรียนเรื่องการร้องเพลงแบบด้นสด วันนี้นักเรียนได้ความรู้อะไรกันบ้างครับ โอเคครับ เดี๋ยวครูมาสรุปให้นะครับ การขับร้องแบบด้นสดนะครับ เป็นวิธีการขับร้องแบบหนึ่ง ซึ่งต้องอาศัยปฏิภาณไหวพริบในการขับร้องนะครับ เนื่องจากผู้ขับร้องต้องคิดเนื้อเพลงในเวลาสั้นๆ การด้นสดส่วนมากนะครับ ใช้เนื้อร้องแบบคำกลอนอย่างง่ายๆ โอเคครับนักเรียน ในการเรียนสัปดาห์นี้นะครับ ไม่มีการบ้านนะครับ ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ